คือจริงๆนะจริงๆแล้วโบก็อยากให้คนจำตอนที่ดูสวยๆสง่าสง่าร้องเพลงแต่ว่า
อืมอืม
โบปฏิเสธไม่ได้ว่าบางทีโบร้องเพลงโบก็อ้องบ้างบางทีโบลืมเนื้อหรือแบบคือโบไม่สามารถ ทิ้งความอ้องบางเวลาไปได้อะมันก็เลยรู้สึกว่าไม่เป็นไรคนอยากเสพอะไรเสพเลยเพราะว่า เราเป็นได้หลายอย่างบางรูปที่จะลงจริงจังหน่อยที่แบบไปงานดีๆที่จะต้องสวยอะก็คือต้องสวยแหละมันจะสวยก็ต้องสวยจริงๆแต่มันไม่สวยก็ไม่เป็นไรไม่ต้องแต่งเลย
อ่า
เพราะฉะนั้นบางรูปเนี่ยเราใช้เวลาแต่งข้ามวัน
เนี่ย
เราไม่พอใจกับมันอะเรารู้สึกว่าอุ๊ยหน้ามันแต่งมาแล้วพอถ่ายออกก็มาก็ดูไม่เข้ม
อ๋อ
อ่า
เราอยากให้มันเข้มกว่านั้นเราอยากเปลี่ยนโครงหน้าเรา
อ่า อ๋อ
อยากให้สัดส่วนตรงหน้าผากแคบลงตรงจมูกสั้นลงตรงนี้แคบลงอยากเปลี่ยนคอนแทคเลนส์บางวัน
อู้ อ่า อ่า อ่ะงานนี้แคบงานหน้ากว้างเหรอลูกหรือยังไง
ใช่ค่ะ
ทำเองเลย
โอ้มา
คือสัดส่วนหน้าไม่ซ้ำเพราะจำสูตรไม่ได้ต้อง
โอ
<laughs>
ไป้ดูในเหมยตูต้องเป็น preset
อ๋อความฝันอยากเป็น
อันนี้คือ
อ๋อ
ศิลปินหน้าใหม่
สัมภาษณ์มันเลยนะวันนี้
เออ
ศิลปินหน้าใหม่ทุกไตรมาส
อุ้ย
อันนี้คือเราตั้งใจแต่งรูปแกงตัวเองไหมหรือว่าไม่ได้
แกงอะไรอุตส่าห์แต่งให้สวย
แต่งอะไร
ไม่ใช่หมายถึงว่า
พยายามแต่งให้สวยจะมาแกล้ง
อุตส่าห์แต่งให้สวยคนเอามาเป็น
ไม่ถึงว่า
รู้แล้ว
แต่ง
มีมอะ
ไง
แต่งเองเลยเหรอ
แต่งเองค่ะ
จริงปะเลิศ
ไม่รู้แล้วบางรูปมันก็ไม่ไอ้นี่ไง
พี่คะ ทุกรูปในโลกที่มันเกิดขึ้นมาหนูแต่งเองหมดเลยทุกรูปใน
โอ้โห
จริงเหรอ
อัลบั้มทุกปกอัลบั้ม
ไม่ได้มีทีมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะไม่งั้นถามโบเลยรูปไหนรูปที่เหมือนตัวจริงสุดในไอจีที่จะไปเลื่อนมาประกอบ
ในที่เราภูมิใจสุด
รูปกิ๊บไก่ค่ะ
กิ๊บไก่
กิ๊บไก่
รูปผมสั้นกิ๊บไก่
คือ
อันนี้ใช่ไหมที่ติดตรงนี้เหรอ
ใช่ค่ะผมสั้นกิ๊บไก่นะคะ
อ๋อ
นั่นคือเหมือนตัวจริงสุด
เหมือนตัวจริงที่สุด
เหมือนสุดใช่ไหม
เหมือนสุด
ก็คือทั้งหมดทั้งมวลเป็นกลยุทธ์
มันอยู่ต้นๆเองค่ะรูปกิ๊บไก่ลองดูนะคะ
ทั้งหมดทั้งมวลคือเป็นกลยุทธ์ให้ได้มา
นี่เหรอ
ใช่รูปขวา
รูป
อ๋อ
ล่างค่ะใช่แล้วกิ๊บไก่ใช่แล้วค่ะ
แรกไงรูปนี้ใช่ไหม โอเค
ไหนวะ
อันนี้รูปใครอ่ะ
รูปดี
อันนี้แม่บ้านแม่
อันนี้
อ๋อ
เอ้
บ้าน
แม่บ้านแม่บ้าน
ย อ๋อทั้งหมด
ได้ขาหลาย
ทั้งหมดทั้งมวลที่
คุณ
character
ลงมา
บัวคลี่คุณคือตอนแรกหนูถามคือค่ายชอบมาเตือนบอกว่า
เออ
โบลงรูปก็ลงให้มันดีๆหน้าให้มันดีๆเราแต่งตัวดีๆทำไมต้องลงแบบนั้นหนูก็ขอโทษค่ะแต่ว่าหนูต้องลงบ้างมันแบบมันเป็นตัวหนูอะไรเงี้ย
ความเรียวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
วันนี้การเป็นตัวหนูได้ แบบสู่ความสำเร็จทุกอย่างแต่ว่า
แล้วพรีเซนเตอร์มา
เออ
คำสอนที่ดีของเรื่องนี้ค่ะ
เออ
อย่าเป็นตัวเองเลยเป็นคนอื่นที่ดีขึ้นบ้างเถอะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
<laughs>